ตอนที่สามสิบห้า รอพี่คืนนี้นะ ขณะที่กำลังเดินทางกลับบ้านหยางเฉินพยายามชวนหลินรั่วซีคุยด้วย แต่เธอขับรถโดยไม่พูดไม่จาสีหน้าเย็นเหยียบ เธอเมินหยางเฉินโดยสิ้นเชิงคล้ายกับว่าเขาไม่มีตัวตนอยู่ หยางเฉินเข้าใจเป็นอย่างดีคำพูดที่เขาใช้ที่โรงแรมบูเบได้กระตุ้นอารมณ์อันอ่อนไหวของภรรยา แต่เมื่ออยู่ต่อหน้าซูจื้อหงเธอจึงไม่ได้กล่าวอะไร แต่เวลานี้ความโกรธของเธอปะทุขึ้นอีกครั้ง เมื่อกลับถึงบ้านหลินรั่วซีก็พูดขึ้น ลงไปจากรถ หืมคุณไม่มาด้วยหรือ หยางเฉินถามด้วยความใคร่รู้ ฉันมีเรื่องต้องทำนายลงไปก่อน โอ้ หยางเฉินมองหลินรั่วซี่แล้วเผยรอยยิ้มนุ่มลึก ไม่น่าเชื่อว่าซีอีโอหลินก็ต้องการไปไนท์คลับด้วย ทำไมไม่บอกแต่แรกเล่าห้าห้าผมเป็นคนใจกว้างหรอกน่าและไม่ขี้อิจฉาด้วย ความจริงเธอไม่ต้องอธิบายอะไรให้คนน่ารังเกียจคนนี้ฟังก็ได้ แต่เธอรู้สึกว่าถ้าให้หยางเฉินหลงระเริงพูดจาเลอะเทอะต่อไปมันจะไม่เป็นผลดีต่อตัวเธอนัก ดังนั้นเธอจึงขมวดคิ้วตอบไปว่า ฉันมีเรื่องต้องทำซึ่งไม่ใช่อย่างที่นายคิด หยางเฉินตอบสนองเหมือนคนความรู้สึกช้า เขาลุกออกจากรถและโบกมือไปทางหลินรั่วซี่ ขอให้สนุกนะ หลินรั่วซีไม่อยากจะตอกปากต่อคำกับหยางเฉินอีก เธอกลับรถและขับจากไปอย่างรวดเร็ว เมื่อแสงไฟท้ายรถค่อยๆหายลับหยางเฉินครุ่นคิดบางอย่างเขาไม่เชื่อเด็ดขาดว่าผู้หญิงอย่างหลินรั่วซี่จะไปไนท์คลับ ครั้งแรกที่เขาพบเธอคงจะเป็นครั้งเดียวที่เธอไปเยือนสถานที่ดังกล่าว เธอไปไหนกันแน่นะ หยางเฉินกลับไปที่ห้องป้าหวังเห็นดังนั้นก็รีบเฉือนแตงโมใส่จานให้เขาด้วยความรักดั่งหนูน้อยในทันที หลังจากอาบน้ำเย็นด้วยฝักบัวเสร็จหยางเฉินตั้งใจจะหลับนอนแต่ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นหยางเฉินรู้จักคนไม่มากตั้งแต่ได้รับโทรศัพท์จากหลินรั่วซี่ คนที่รู้เบอร์โทรของเขามีเพียงหลินรั่วซี่ ป้าหวังเฉียงเวยและครอบครัวตระกูลหลี่ ดังคาดเบอร์โทรที่โทรมาเป็นของหลี่จริงๆเมื่อคิดถึงความขี้อายและอ่อนโยนของเธอ กระแสอบอุ่นก็วาบขึ้นในใจหยางเฉิน เขารับสายอย่างเบามือกล่าวด้วยเสียงนุ่มว่า จริงๆ พี่หยาง เสียงจากปลายสายเหมือนจะสั่นเล็กน้อยราวกับมันเป็นเรื่องยากที่จะพูดออกไป พี่เองมีอะไรหรือเปล่า ฉันโทรมารบกวนพี่หรือเปล่า เธอถามอย่างเกรงใจ หยางเฉินหัวเราะแล้วตอบไปว่า ใช่ตอนนี้พี่กำลังฝันอยู่ เสียงหัวเราะดังจากปลายสาย พี่นี่แหละก็ชอบล้อเล่นอยู่เรื่อย ระวังพี่สะใภ้ได้ยินล่ะ ฮ่าฮ่าไม่ต้องห่วงพี่หรอกน่าว่าแต่เธอโทรมาทำไมดึกดื่นป่านนี้ มีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า ผ่านไปสักพักในที่สุดเธอก็พูดขึ้น พี่หยางฉัน ฉันกลัว กลัวกลัวอะไร หยางเฉินถามเสียงเครียด เจ้าเฉินเฟิงวันนี้มีคนมาที่บ้านเขาต้องการให้ฉันเป็นแฟนของเขา ไม่งั้นแล้วก็เขาจะจัดการพ่อ หลี่จริงๆพูดด้วยเสียงสะอื้นไห้ เธอคงร้องไห้ก่อนจะโทรหาเขาเป็นเหตุผลว่าทำไมเสียงเธอจึงสั่นเล็กน้อย หยางเฉินขมวดคิ้วเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบ จริงๆไหนลองเล่าเรื่องทั้งหมดให้พี่ฟัง รวมถึงตอนมันมาที่บ้านด้วย ได้ยินหยางเฉินเปลี่ยนอารมณ์หลี่จริงๆก็ใจเย็นลงและเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นในตอนเช้าเมื่อวันซืน วันนั้นหลี่จริงๆและครอบครัวกำลังไปตลาด ลุงหลี่กำลังตั้งแผงขายของตามปกติ ในขณะที่หลี่จริงๆกำลังเลือกซื้อของที่ร้านขายของชำ เมื่อก่อนเธอเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยและเพิ่งกลับมาหลังจากฝึกงานเสร็จ ลุงหลี่เลยแนะนำหลี่จริงๆให้ในคนละแวกนั้นได้รู้จัก เป็นเวลาเดียวกับที่เฉินเฟิงเดินเก็บค่าคุ้มครองอยู่นั้น มันเหลือบไปเห็นหลี่จริงๆที่น่ารักไร้เดียงสาเข้า จึงคิดอยากได้เป็นแฟนและเพราะเป็นนักเลงเจ้าเล่ห์แสนกล มันจึงไม่ได้คุยกับหลี่จริงๆโดยตรง แต่กลับไปคุยกับคนที่คุ้นเคยและคุ้นมือ นั่นคือลุงหลี่โดยยื่นข้อเสนอว่าถ้าลูกสาวไม่ตอบตกลงแล้วก็จะไม่ได้มาเปิดร้านขายของที่นี่อีกตลอดกาลแน่นอนว่าชีวิตครอบครัวจะต้องตกต่ำลงไปอีก ภายใต้แรงกดดันและไร้อำนาจเป็นไปได้ยากที่ครอบครัวตระกูลหลี่จะต่อต้านเฉินเฟิง ไม่นานจากนั้นพ่อของมันเฉินเต๋อไห่ซึ่งทำงานอยู่ทั้งในด้านสว่างและด้านสกปรกมีอิทธิพลอย่างมากในเขตตะวันตก เช่นนั้นแล้วลุงหลี่จึงไม่ได้ขายของมาสองวัน แม้แต่หลี่จริงๆเองในขณะกลับจากโรงเรียนเธอสังเกตเห็นคนติดตามมามันคือเฉินเฟิงนั่นเองมันมาเพื่อกดดันหลี่จริงๆให้ตอบรับมันโดยพลัน ตอนนี้ครอบครัวตระกูลหลี่เปรียบเสมือนจักจั่นในหน้าหนาว ลูกสาวเพียงคนเดียวของพวกเขาต้องออกไปเข้าถ้ำเสือ แม้แต่เพื่อนบ้านคนรู้จักที่สนิทต่างก็ไม่กล้าเข้าช่วยเหลือเมื่อได้ยินว่าผู้ที่ไปมีเรื่องนั้นคือตระกูลเฉินและไม่กล้ากระทั่งไปแจ้งตำรวจ สุดท้ายแล้วก็เหมือนพวกเขาต้องเผชิญกับตระกูลเฉิน หลังจากที่หยางเฉินรู้เรื่องทั้งหมดเปลวไฟแห่งความโกรธได้ลุกโชนขึ้นทันที ที่จริงหยางเฉินวางแผนว่าจะรอสักหลายวันก่อนจะไปจัดการพวกองค์กรใต้ดิน แต่เวลานี้ดูเหมือนว่าเขาจะต้องไปเก็บกวาดเร็วกว่าที่คิดไว้ ไม่ต้องร้องนะจริงๆทุกอย่างจะดีขึ้นเชื่อมือพี่หยางคนนี้ได้เลย หลี่จริงๆไม่อาจข่มกลั้นน้ำตาเธอเป็นเพียงหญิงสาวผู้บอบบางเมื่อต้องเผชิญกับเหตุการณ์เช่นนี้เธอไม่อาจทำอะไรได้ ถ้าไม่ถึงคราวจริงๆเธอก็จะไม่ขอความช่วยเหลือจากหยางเฉิน และถึงจะรู้ว่าหยางเฉินมีความสามารถมากแต่เธอก็ยังไม่แน่ใจว่าเขาจะช่วยเธอและครอบครัวได้หรือไม่ พี่หยางพี่อย่าทำอะไรโง่โง่นะฉันได้ยินว่าตระกูลเฉินมีปืนหลายกระบอกหลี่จริงๆเตือนหยางเฉิน ฮ่าฮ่าอย่ากังวลไปเลยนะอีกไม่กี่วันพี่จะไปเยี่ยมพวกเขาสักหน่อยเธอมาตรวจพี่ก็ได้ว่าแขนขาพี่ยังอยู่ครบหรือเปล่าหยางเฉินหัวเราะร่า นี่ก็ดึกมากแล้วเธอควรไปนอนพักซะพี่จะช่วยจัดการปัญหาให้เองแล้วก็ไม่ต้องบอกพ่อแม่เธอละเข้าใจไหมพรุ่งนี้ทุกอย่างจะถูกตัดสินเอง จริงเหรอคะหลี่จริงๆประหลาดใจ พี่เคยโกหกเธอหรือไง เออพี่ระวังตัวด้วยนะคะเธอเตือนหยางเฉินถึงแม้เธอจะไม่รู้ว่าหยางเฉินจะทำอะไรก็ตาม จบการสนทนาหยางเฉินฮัมเพลงเบาๆแล้วกดต่อสายอีกครั้งเสียงปลายสายกล่าวอย่างเกียจคร้านว่า คุณสามีทำไมคุณเพิ่งโทรมาล่ะคะเพียงคนเดียวที่กล้าเรียกหยางเฉินว่าสามีอย่างเป็นธรรมชาติแน่นอนว่าเป็นใครอื่นไปไม่ได้นอกจากเฉียงเวย หยางเฉินสูดอากาศหนาวเมื่อคิดถึงเรือนร่างอันยั่วยวนอ่อนนุ่มของเธอแล้ว เขารีบสะบัดความคิดนั้นทิ้งไปก่อนจะทำอะไรไปมากกว่านี้ เมื่อคิดถึงสถานการณ์ของหลี่จริงๆ เขาไม่สมควรคิดเรื่องสกปรกตอนนี้ หยางเฉินกล่าวถามว่า ผมต้องการข้อมูลของเฉินเต๋อไห่ทั้งหมดยิ่งมากยิ่งดี แล้วก็ที่อยู่ของเขาด้วย เฉียงเวยเป็นผู้หญิงประเภทที่รู้วิธีเอาใจผู้ชาย และเมื่อได้ยินน้ำเสียงของหยางเฉิน เธอก็ไม่ถามอะไรอีกเพียงกล่าวต่อไปว่า ได้ค่ะฉันจะส่งให้คุณทางกล่องข้อความ หยางเฉินส่งเสียงหัวเราะด้วยความพอใจ เฉียงเวยที่รักคุณนี่ช่างน่ารักเหลือเกินคืนนี้รอผมก่อนนะหลังจากเคลียร์งานเสร็จแล้วผมจะไปหาคุณ พูดแล้วห้ามคืนคำนะคะ เธอหัวเราะร่าอย่างอารมณ์ดีงานที่ว่าของหยางเฉินนั้นอันตราย แต่เธอก็ไม่ถามต่อมันถูกตัดสินแล้วว่าสองพ่อลูกตระกูลเฉินควรได้รับโทษประหาร ตอนที่สามสิบหกเยี่ยมเยียนบ้านตระกูลเฉิน เฉินเต๋อไห่เรียกได้ว่าเป็นบุคคลระดับสูงในเมืองจงไห่ สมัยก่อนย้อนกลับไปสมัยที่เขายังเป็นคนหนุ่มอนาคตไกล เขาเดินทางมาจากตอนเหนือเพื่อแสวงโชคในเมืองจงไห่ ในขณะที่กำลังมองหางานอันรุ่งโรจน์อยู่นั้น หัวหน้าแก๊งใต้ดินเล็กๆคนหนึ่งมองเห็นบางอย่างในตัวของเขาและรับมาเป็นลูกน้อง จากนั้นเขาก็ไต่เต้าจนกลายเป็นมือขวาหัวหน้าแก๊งผู้นั้น วิธีการของเฉินเต๋อไห่นั้นดูร้ายยิ่ง ดูเหมือนว่าความโหดเหี้ยมของเขามีมาตั้งแต่กำเนิด เพียงไม่กี่ปีแก๊งเล็กๆกลุ่มหนึ่งกลับขยายจนเป็นแก๊งใหญ่ในเขตตะวันตกเปรียบได้กับสตาร์ทอัพดาวรุ่งพุ่งแรงที่มีอัตราการเติบโต หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบปีผ่านไปไวเหมือนโกหกเฉินเต๋อไห่ประกายตาเจิดจ้าเขาร่วมมือกับซีถูหมิงซื่อซึ่งคือพ่อแท้ๆของเฉียงเวยหักหลังหัวหน้าตัวเองและกลายมาเป็นกำลังสำคัญให้ซีถูหมิงซื่อ เพราะเฉินเต๋อไห่ควบคุมกำลังพลสำคัญทั้งหมดของหัวหน้าเก่าเอาไว้ ทำให้เมื่อเขาเข้ายึดอำนาจจึงแทบไม่มีคนคัดค้านต่อต้านและหลายคนยังสนับสนุนเขาเนื่องจากหวังตำแหน่งสำคัญ เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเฉินเต๋อไห่ การที่พันธมิตรตะวันตกจะกลายมาเป็นผู้นำของเขตตะวันตกยังต้องใช้เวลาอยู่หลายปี และหลายคนมักพูดว่าเฉินเต๋อไห่เปรียบด่างอูซานกุ้ยคนที่สอง ที่ปล่อยให้แมนจูเข้ายึดครองราชวงศ์หมิง แม้จะมีเสียงซุบซิบนินทาเกี่ยวกับเฉินเต๋อไห่ภายในพันธมิตรตกวันตก แต่เฉินเต๋อไห่นั้นเป็นคนสำคัญในพันธมิตร และซีถูหมิงซื่อยังปฏิบัติกับเฉินเต๋อไห่อย่างดียิ่ง ความสัมพันธ์ของทั้งสองอาจเกินเลยถึงขั้นไม่ธรรมดา ขณะที่หยางเฉินกำลังอ่านข้อมูลของเฉินเต๋อไห่ เขารู้สึกว่าความทะเยอทะยานและความโหดเหี้ยมต่างรวมอยู่ในตัวคนผู้นี้ เพิกเฉยต่อศีลธรรมและจริยธรรมทุกสิ่งที่เขาทำเพียงเพื่อความก้าวหน้าและไม่สนวิธีการ หากไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคนอย่างเฉินเต๋อไห่อาจต้องมีชีวิตไปอีกนาน เพราะเขาจะทรยศทุกคนและไม่ให้ใครมาทรยศเขาได้ ช่างน่าสงสารแกให้ชีวิตตัวสารเลวตัวหนึ่ง หยางเฉินพึมพำเบาพึมพำเบาปิดแล็ปท็อปและจดจำรายละเอียดต่างๆที่เฉียงเวยส่งมาให้ณใจกลางเมืองยามค่ำคืนแสงไฟทอดยาวไกลออกไปแตกต่างกับถนนย่านชานเมืองครึ่งชั่วโมงต่อมาหยางเฉินหยุดรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเขาข้างสวนสาธารณะย่านชานเมือง บ้านพักส่วนตัวของเฉินเต๋อไห่อยู่ห่างออกไปราวหนึ่งกิโลเมตร ถ้าหากเขาจอดรถใกล้เกินไปอาจเป็นที่สงสัยได้ หยางเฉินเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นเสื้อแขนสั้นสีดำรัดรูปและกางเกงสีดำน้ำตาลเมื่อลมเย็นพัดผ่านไปหยางเฉินยืดกล้ามเนื้อเสียงกระดูกและเส้นเอ็นเสียดสีลั่นอย่างเกรี้ยวกราด ฮู้หยางเฉินสูดหายใจและพ่นออกมาลากยาวเขาเงยหน้ามองดวงจันทร์ด้วยรอยยิ้มผ่อนคลาย โชคดีจริงๆดูเหมือนจะยังไม่ขึ้นสนิม หลังจบคำร่างหยางเฉินพลันหายลับไปและปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งไกลออกไปหลายสิบเมตรเหนืออพาร์ตเมนต์ ร่างของเขาปราดเปรียวดั่งเสือดาวกระโดดจากดาดฟ้าหนึ่งไปอีกดาดฟ้าหนึ่งมุ่งหน้าไปยังบ้านพักสว่างไสวริมแม่น้ำ ราวสองนาทีต่อมาหยางเฉินหมอบอยู่บนต้นไม้สูงราวสามสิบเมตรด้านหน้าของเขาเป็นบ้านพักของเฉินเต๋อไห่เนื้อที่บริเวณบ้านนั้นกว้างขวางกว่าแปดร้อยตารางเมตรและอาคารสูงใหญ่กว่าห้าชั้น ตามข้อมูลที่ได้รับมาภรรยาของเฉินเต๋อไห่เสียชีวิตเพราะมะเร็งเต้านมหลังจากให้กำเนิดเฉินเฟิงได้ไม่นานอาคารขนาดใหญ่โตนี้อยู่อาศัยเฉพาะพ่อและลูกชายรายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดหนาแน่นดั่งป้อมปราการศึก หยางเฉินมองไปที่ประตูบานใหญ่ซึ่งมีชายชุดดำแปดคนยืนออกันอยู่ประตูนี้เป็นทางเข้าหลักและรอบๆก็มีชายชุดดำอีกหลายคนเดินตรวจตราไปมา หยางเฉินไม่เชื่ออย่างเด็ดขาดว่าบอดี้การ์ดมีเพียงเท่านี้อยู่เหมือนว่ากำลังหลักจะคอยปกป้องเฉินเต๋อไห่และลูกชายอย่างใกล้ชิดการแทรกซึมเข้าไปในบ้านไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหยางเฉินแต่นี่ไม่ใช่จุดมุ่งหมายของเขาหยางเฉินต้องการรู้ตำแหน่งของเฉินเต๋อไห่และลูกชายเขาคงต้องใช้วิธีถามใครสักคน รวดเร็วดั่งความคิดหยางเฉินปรากฏตัวอีกทีหน้าประตูบานใหญ่ด้วยรอยยิ้มอบอุ่น หยุดแกเป็นใครแกรู้ไหมว่าที่นี่คือที่ไหนชายร่างยักษ์คนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นหัวหน้าตะโกนถามเสียงเหี้ยมหยางเฉินไม่ตอบเท้าเคาะพื้นเบาๆร่างลอยละลิ้วเหมือนลูกศรพุ่งเข้าหาชายแปดคนนั้น ทั้งแปดไม่ทันได้ตอบสนองปืนในอกเสื้อกลายเป็นของไร้ประโยชน์หนึ่งในนั้นยกการ์ดขึ้นต้านรับแต่ก็ถูกหมัดหยางเฉินซัดเข้าไปเต็มเปาจนรู้สึกเหมือนปอดฉีกหัวใจแหลกเหลวกระดูกทั่วร่างแตกละเอียดเป็นเม็ดทราย หากมีใครมองจากที่ไกลตาจะเห็นการเคลื่อนไหวของหยางเฉินฉีกกฎแรงโน้มถ่วงของนิวตันโดยสิ้นเชิง เขาจัดการคนทั้งแปดขณะลอยอยู่บนอากาศและหมุนตัว สามร้อยหกสิบ องศาคล้ายพายุทอร์นาโดสีดำสนิทแขนขาทั้งสองข้างประเคนใส่ทั้งแปดคน ทั้งหมดเกิดขึ้นเพียงพริบตาชายทั้งแปดไม่ทันได้ตอบโต้พวกมันต่างง่วงนอนโดยฉับพลันทั้งนี้เป็นเพราะว่าอวัยวะทั่วร่างต่างร่ำร้องเจ็บปวดอยู่ภายใน ชายร่างยักษ์ที่เป็นหัวหน้ารู้สึกได้ว่ากระดูกแขนของมันล้วนแตกหักมันรับรู้ได้ทันทีที่ว่ามันได้เจอกับผู้มีความสามารถอันสูงส่งมันไม่กล้าแม้แต่จะต่อต้านภายใต้เหงื่อเย็นเยียบมันพยายามจะกดปุ่มวิทยุสื่อสารด้วยแรงอันน้อยนิดเพื่อเตือนภัยให้ทุกคนทราบ ดังคาดคล้ายดังฉากในภาพยนตร์ใครบางคนที่สวมรองเท้านักกีฬาเตะเข้าที่แก้มของมันและทำลายวิทยุสื่อสารแหลกเป็นชิ้นเลือดของมันไหลเป็นโลหิตออกทางตาจมูกปากศีรษะกระแทกพื้นบอกไม่ได้ว่าเป็นหรือตาย อีกเจ็ดคนที่เหลือเห็นฉากสยดสยองนี้ความกลัวเริ่มคืบคลานครอบงำจิตใจชายหนุ่มที่มาพร้อมกับรอยยิ้มผู้นี้เปรียบดั่งมัจจุราชจากนรกรอยยิ้มทั้งหมดล้วนหลอกลวงมันเป็นรอยยิ้มของปีศาจโดยแท้จริง ทั้งเจ็ดที่ตั้งใจจะแจ้งผู้บุกรุกต่างหลั่งเหงื่อเย็นเยียบและไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว หยางเฉินพอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เขาไม่รู้สึกผิดใดๆต่อผู้คนที่เขาฆ่าไปจำนวนคนที่เขาจัดการไปสูงเท่าหอเก๋งเสียดฟ้า ฉันกำลังรีบดังนั้นจะไม่มัวเสียเวลากับพวกแก ฉันต้องการรู้ที่อยู่ของเฉินเต๋อไห่และเฉินเฟิงถ้าพวกแกพูดพวกแกสามารถจากไปได้แต่ถ้าพวกแกไม่พูดฉันจะทำให้พวกแกจากไป ด้วยน้ำเสียงสบายสบายคล้ายขอบุหรี่มวนหนึ่งจากสหายที่ไม่รู้จักมาก่อน แต่คำว่าจากไปที่พวกมันได้ยินเปรียบเหมือนเสียงจากยมทูตตอนที่สามสิบเจ็ดทารุณ ลูกน้องเฉินเต๋อไห่ทั้งเจ็ดต่างยื้อแย่งกันให้ข้อมูลหยางเฉิน หยางเฉินจดจำที่อยู่ของเฉินเต๋อไห่และลูกชายอย่างรวดเร็ว และจัดการชายทั้งเจ็ดจนหมดนอนหมดสติแหมเรียงรายอยู่บนพื้น หยางเฉินคุ้นเคยกับการลอบจู่โจมโดยไร้เสียง ด้วยประสาทสัมผัสอันแหลมคมเขาสามารถรับรู้การเคลื่อนไหวรอบๆได้อย่างแม่นยำเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วดั่งภาพเบลยามราตรีที่เลือนหายไปในความมืด ตามคำบอกกล่าวของลูกน้องทั้งเจ็ดเฉินเฟิงสมควรอยู่ในห้องนี้ขณะที่เฉินเต๋อไห่ยังไม่รู้ที่อยู่แน่ชัดถ้าหากมันไม่ได้ทบทวนบทเรียนอยู่ละก็เช่นนั้นมันสมควรอยู่ในห้องนั่งเล่น หยางเฉินกระโดดข้ามระเบียงเข้าแล้วนวดบอดี้การ์ดสี่คนอย่างเงียบเชียบร่างกายผลอูบอโผล่พร่างพราวราวปีศาจขึ้นไปที่ชั้นสามเวลานี้เป็นเวลาราวสี่ทุ่มแต่ละห้องยังคงส่องสว่าง เงาของต้นไม้ส่งเสริมให้หยางเฉินดูเหมือนภาพเบลใต้แสงจันทร์เมื่อลมหนาวพัดกระทบเพดานหน้าต่างผ้าม่านถูกยกขึ้นเล็กน้อยและภาพตรงหน้าก็สะท้อนเข้าครองจักษุของหยางเฉิน ภายในห้องนอนขนาดใหญ่มีของตกแต่งฟุ่มเฟือยมากมายมีเงาร่างที่คุ้นเคยอยู่เงาหนึ่งมันคือเฉินเฟิง อย่างไรก็ตามเฉินเฟิงไม่ได้สังเกตแขกไม่ได้รับเชิญผู้หนึ่งซึ่งอยู่ทางระเบียงเฉินเฟิงมีใบหน้าดั่งปีศาจน่าขยะแขยงมันกำลังทำบางสิ่งอย่างที่คนธรรมดาเห็นแล้วต้องอดรทนไม่ได้เป็นต้องอยากเข้าขยำคอด้วยความเดือดดาล ด้านบนของเตียงขนาดใหญ่เป็นร่างของหญิงสาวผิวขาวซีดถูกตรึงไว้ดั่งพระเยซูแขนขาทั้งสองข้างถูกมัดไว้ด้วยถุงน่องสีดำวัสดุของถุงน่องเหนียวแน่นอย่างไม่น่าเชื่อรอยเลือดซึมออกมาเนื่องจากการมัดอย่างแน่นหนาเกินไปผิวขาวของหญิงสาวมีรอยสีม่วงเต็มไปหมดดูเหมือนเธอผ่านการทารุณมาอย่างโหดร้าย ผมของเธอกระเซาะกระเซิงจากการดิ้นรนและเหงื่อใบหน้าสีแดงและปากถูกยัดด้วยกางเกงในสองตัวในลักษณะเช่นนั้นหญิงสาวทำได้เพียงส่งเสียงอู้อี้ มองดูหญิงสาวถูกทารุณสิ่งแรกที่หยางเฉินรู้สึกคือความคุ้นเคยหลังจากทบทวนดูสักพักเขาก็นึกออกเมื่อครั้งแรกที่เขาพบหลินรั่วซีที่บาร์เธอเข้ามาคุยกับเขาและเธอนิ่งที่เรียกเหล่าพลพรรคล้านเลี่ยนเตียนโล่งมาจัดการเขาและหลังจากจบการต่อสู้ปรากฏว่าเธอเป็นน้องสาวของหัวหน้าโล้นหยางเฉินไม่คาดคิดว่าจะได้เจอเธอที่นี่อีก เห็นได้ชัดว่าเฉินเฟิงดูแลหญิงสาวน่ารักนี่เป็นอย่างดี ในตอนนี้มันไร้ซึ่งเสื้อผ้ามันยืนอยู่บนเตียงที่เต็มไปด้วยของเล่นลามกและผลิตภัณฑ์ยังลูกปัดชามใส่สารหล่อลื่นใบหนึ่งทั้งเตียงและของเหล่านั้นเปียกไปด้วยสารหล่อลื่น เฉินเฟิงรูปร่างค่อนข้างผอมจากการเสพสิ่งมึนเมามากเกินไปช่วงล่างเปลือยเปล่าเผยให้เห็นน้องชายที่ชี้ลงดั่งไร้ซึ่งจิตวิญญาณและหดเหมือนหนอนน้อย ฮ่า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 นางหมูตัวเมียร้องออกมากล้ามีชู้ลับหลังฉันเหรอดูซิว่าแกจะโดนทรมานจนตายหรือจะโดนเอาจนตายเฉินเฟิงตะโกนออกมาด้วยความบ้าคลั่งพร้อมกับเตะเข้าที่ใบหน้าหน้าอกและจุดเปียกตรงหว่างขาของเธอเป็นจังหวะที่สเปะสปะ ที่ฉันเล่นกับแกสมควรเป็นเกียรติของแกรอให้ฉันได้สาวแซ่หลี่มาครองก่อนเถอะฉันจะให้พวกพี่ๆมาเล่นสนุกกับแกแกอยากได้ผู้ชายไม่ใช่เหรอฉันคนเดียวคงไม่พอสำหรับแกแกคิดว่าน้ำหน้าอย่างแกจะมาเป็นแฟนของฉันอย่างนั้นหรือทำไมไม่ดูหนังหน้าตัวเองบ้างฉันเบื่อแกเต็มทนแล้วใครจะอยากเล่นกับแกอีกเฉินเฟิงพูดน้ำไหลไฟแลบจนหอบเขาเหมือนถูกครอบงำโดยปีศาจกระหายเลือด หญิงสาวดูเหมือนต้องการจะตายเพราะความเจ็บปวดและอับอายแต่ปากของเธอนั้นถูกอุดไว้ด้วยกางเกงในเหม็นหึ่งเธออยากตะโกนกรีดร้องออกมาแต่ไม่อาจทำได้และแน่นอนด้วยกลิ่นสาบต่างๆนานามันทำให้เธออยากอาเจียนอย่างแรงกล้าน้ำตาที่ไหลอาบแก้มเธอร้องไห้จนตัวสั่นไปถึงสวรรค์ ถึงแม้ว่าหญิงสาวจะกระทำผิดหยางเฉินคิดว่าการทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแม้การกระทำของเธอไม่น่าสมควรเห็นใจแต่คนอย่างเฉินเฟิงต่างหากที่สมควรโดนเช่นนี้ เฉินเฟิงหยิบแส้จากเตียงแกว่งไปมาอย่างรุนแรงทันใดนั้นกระจกด้านหลังพลันถูกดึงขึ้นจนเกิดเสียงปึก ใครเฉินเฟิงเปลี่ยนเป็นหวาดกลัวเมื่อเขาเห็นเงามนุษย์ผู้หนึ่งเข้ามาทางหน้าต่างมันพลันเกิดหวาดกลัวต่อสิ่งที่เข้ามาอย่างมาก อะไรกันเราเพิ่งจะเจอกันเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เองแกจำฉันไม่ได้แล้วงั้นหรือริมฝีปากหยางเฉินโค้งขึ้นเขาล้วงบุหรี่ในกระเป๋าเสื้อออกมาจุดอย่างใจเย็น ภายในห้องเต็มไปด้วยกลิ่นเฟอร์นิเจอร์น้ำหอมกลิ่นสาบชายหญิงปนกันไปทั่วหยางเฉินรู้สึกว่าสูดกลิ่นบุหรี่ยังรู้สึกดีกว่า หัวสมองของเฉินเฟิงหยุดชะงักไปชั่วครู่มันรีบยกแส้มาป้องกันตัวและพูดขึ้นอย่างกลัวๆว่า หยาง หยางเฉิน เมื่อหญิงสาวที่โดนแขวนไว้เห็นหยางเฉินเธอหยุดร้องไห้และจำเขาได้ทันทีวันนั้นเธอโกรธมากและในตอนสุดท้ายเธอไม่สามารถให้พี่ชายแก้แค้นให้เธอได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเธอคงมองหยางเฉินด้วยความขยะแขยงแต่ภาพที่ปรากฏในตอนนี้เปรียบหยางเฉินเหมือนพระมาโปรด หยางเฉินมองไปที่หนอนน้อยของเฉินเฟิงแล้วก็หัวเราะขึ้นพลางกล่าวว่า เด็กสารเลวตอนอยู่ที่ตลาดฉันเตือนแกอย่างชัดเจนแล้วไม่ใช่หรือไงว่าฉันเป็นคนประเภทไม่ชอบการข่มขู่ ฉัน ฉันไม่ได้ขู่ แกข่มขู่ครอบครัวลุงหลี่และพวกเขาเป็นสหายของฉันนั่นเหมือนกับแกขู่ฉันด้วย เฉินเฟิงได้ฟังพลันยิ้มอย่างเย็นเยียบกล่าวตอบว่า แกคิดว่าแกจะออกไปได้ง่ายๆเหรือฉันแค่ตะโกนออกไปพ่อฉันและลูกน้องของฉันสามารถมาที่นี่และยิงแกจนตาย แกจะลองดูก็ได้นะ หยางเฉินกล่าวขณะที่ยังคาบบุหรี่อยู่ในปากและเดินไปหาเฉินเฟิงช้าๆเฮ้แกชอบหลี่จริงๆอย่างนั้นหรือแกจะเป็นฮีโร่ปกป้องสาวหรือไงฝันไปเถอะฉันจะจัดการหลี่จริงๆทำให้เธอท้องและส่งต่อให้บอดี้การ์ดจัดการต่อ เฉินเฟิงตะโกนออกมามันเปิดประตูออกเตรียมจะหลบหนีออกไปข้างนอก ทันใดนั้นหยางเฉินพลันคล้ายกลายเป็นเดอะแฟลชพุ่งเข้าไปตบหน้าเฉินเฟิงดังแป๊ะ เฉินเฟิงกลายเป็นโง่งมหยางเฉินเข้ามาถึงตัวเขาได้อย่างไรครึ่งหน้าพลันเปลี่ยนเป็นแดงแจ๋มันเจ็บปวดอย่างมากขณะที่กำลังตื่นตกใจอยู่นั้นมันรีบกระโดดหลบไปตรงมุมห้องตะโกนใส่หยางเฉินว่า อย่าเข้ามานะถ้าพ่อฉันมาถึงเมื่อไหร่แกจะโดนสับเป็นชิ้นๆแน่ หยางเฉินถมน้ำลายและก้นบุหรี่ใส่หน้าเฉินเฟิงเดินไปใกล้ๆพร้อมมองต่ำไปยังเฉินเฟิงมันไม่กล้าแม้แต่จะช้อนตาขึ้นมามอง อันที่จริงฉันตั้งใจจะให้แกได้ตายอย่างสบายๆแต่คำพูดแกทำให้ฉันเปลี่ยนใจดูเหมือนแกจะชอบเล่นสนุกกับผู้หญิงสินะงั้นฉันจะทำให้แกไม่อาจทำอะไรได้อีก เมื่อคำพูดเหล่านั้นหลุดออกจากปากลูกเตะทรงพลังถูกส่งออกจากแหล่งตรงเข้าสู่ชิ้นเนื้อตรงหว่างขาของเฉินเฟิง อารุเวล เฉินเฟิงร้องออกมาอย่างโหยหวนดังหมาหอนสั่นสะเทือนทั่วทั้งอาคาร